นะครับว่าท่าทีของพรรคร่วมอย่างน้อยแปดพรรคการเมืองเนี่ยเขาคุยกัน
ค่ะ
มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ผ่านไปแล้ว
ใช่
มีการพูดถึงเรื่องของครม.ก็มี
อืม
นะฮะข่าวสารต่างๆออกมาตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชมว่ากันว่าอีกตำแหน่งที่ต้องบอกว่าเป็นที่หมายปองตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎร
อา แน่นอน
ซึ่งมาเป็นประมุขฝ่ายนิติบัญญัติที่เรารู้กันนี่นะครับ
ค่ะ
ก้าวไกลเขาบอกแบบนี้ตำแหน่งนี้เป็นตำแหน่งสำคัญที่ทางพรรคก้าวไกลก็อยากจะครองไว้เช่นกัน
อืม
จะทำเรื่องของสภาเนี่ยให้โปร่งใสการเดินหน้าเรื่องของกฎหมายให้มีประสิทธิภาพนะครับคุณผู้ชมล่าสุดเพจของพรรคก้าวไกลนะครับได้ออกมาเปิดเผยถึงสามประเด็นว่าทำไมพรรคก้าวไกลถึงต้องการตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรแล้วครับ ในส่วนของการโพสต์ออกมาเนี่ยมีอยู่สามประเด็นวาระที่พรรคก้าวไกลต้องการผลักดันในฐานะประธานสภาผู้แทนราษฎรโดยระบุข้อความโดยสรุปว่าทางพรรคก้าวไกลเดินทางบนเส้นทางการเมืองไม่ใช่เพื่อตำแหน่งหรืออำนาจแต่เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงมีสามวาระที่สำคัญมากของพรรคก้าวไกลที่เราจำเป็นต้องใช้สถานะประธานสภาผู้แทนราษฎรในการที่จะผลักดันวาระแรกก็คือวาระที่หนึ่งนะครับผลักดันกฎหมายที่ก้าวหน้าโดยทางพรรคก้าวไกลให้เหตุผลว่าตลอดสี่ปีของสภาผู้แทนราษฎรชุดที่ผ่านมามีกฎหมายถูกเสนอเข้าสู่สภามากกว่า สี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ฉบับแต่มีกฎหมายที่ผ่านสภาไปเพียง เจ็ดสิบแปด ฉบับและไม่มีกฎหมายของภาคประชาชนผ่านสภาเลยนะครับกฎหมายส่วนใหญ่จาก สี่ร้อย ฉบับที่ตกไปไม่ใช่เพราะผู้แทนราษฎรไม่เห็นชอบแต่กลับตกไปด้วยสาเหตุอื่นไม่ว่าจะเป็นกฎหมายที่ถูกประธานสภาวินิจฉัยว่าเป็นร่างกฎหมายการเงินเท่ากับว่าร่างกฎหมายที่ถูกปัดตกไปด้วยกระบวนการที่ไม่มีประสิทธิภาพและให้อำนาจดุลพินิจแก่ประธานสภาและนายกรัฐมนตรีเพียงแค่คนใดคนหนึ่งกลับมามีอำนาจมากกว่าเจตจำนงของผู้แทนประชาชน สำหรับวาระที่สองผลักดันการแก้ไขรัฐธรรมนูญเป็นประชาธิปไตยเดินหน้าอย่างราบรื่นนะครับโดยทางพรรคก้าวไกลให้เหตุผลชัดเจนแบบนี้การแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อเปิดทางสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เป็นวาระที่สำคัญและถูกระบุไว้ใน เอ็ม โอ ยู ของพรรคร่วมรัฐบาลคุณผู้ชมเห็นหน้าปรากฏเมื่อสักครู่นี้คุณณัฐวุฒิบัวประทุมนะฮะ
ค่ะ
ว่ากันว่าเป็นแคนดิเดตที่จะมาเป็นประธานสภาคนหนึ่งเหมือนกัน
อืม
นะฮะก้าวไกลก็มีการพูดถึงการทำภารกิจต่างๆให้ลุร่วงจะต้องผ่านกระบวนการประชุมของสภาหลายครั้งและจะมีการอภิปรายอย่างกว้างขวางในเนื้อหาที่มีความแหลมคมจำเป็นอย่างยิ่งที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรต้องมีเจตจำนงแน่วแน่ในการอำนวยการประชุมให้เดินหน้าไปอย่างราบรื่นเป็นที่ยอมรับของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรทุกฝ่ายและนำไปสู่การร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้ และวาระสุดท้ายวาระที่สามก้าวไกลจะผลักดันหลักการรัฐสภาโปร่งใส และประชาชนมีส่วนร่วมให้เกิดขึ้นจริงในประเทศไทย รัฐสภาโปร่งใสก็คือ Open Parliament จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่ อยู่ที่ประธานรัฐสภานี่แหละครับพรรคก้าวไกลประกาศเจตจำนงแน่วแน่ว่าจะทำให้รัฐสภาของไทยโปร่งใสมากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพื่อประโยชน์ของประชาชนในการมีส่วนร่วมการตรวจสอบกระบวนการนิติบัญญัติ โดยจะเริ่มจากสิ่งที่ง่ายที่สุด ก็คือการถ่ายทอดสดการประชุมกรรมาธิการทุกคณะ กรรมาธิการสามัญในสภาเนี่ยคุณสรันทร
ค่ะ
หากมีการเปิดเผย หากมีการประชุมและมีการถ่ายทอดเนี่ยก็ถือว่าก้าวไกลมองว่าประชาชนจะมีการติดตาม และมีส่วนร่วมได้มากนะครับ
อืม
นอกจากนี้ได้มีการพูดถึงการส่งเสริมการทำงานของสำนักงบประมาณรัฐสภา ตั้งสภาเยาวชนหรือ Youth Parliament ซึ่งอาจจะเป็นการต่อยอดจากสภาเด็กและเยาวชนที่มีอยู่ในปัจจุบัน สุดท้ายพรรคก้าวไกลให้เหตุผลว่าตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรต้องเป็นคนของพรรคก้าวไกล พรรคก้าวไกลต้องการผู้แทนราษฎรของเราดำรงตำแหน่งประธานสภา ไม่ใช่เพื่อตำแหน่ง แต่พรรคต้องการอำนาจเข้าไปเปลี่ยนแปลงรัฐสภาของไทย ให้สามารถออกกฎหมายที่เป็นประโยชน์ สามารถแก้ไขปัญหาต่างๆ ให้กับประชาชนได้จริง และรัฐสภาเป็นสถานที่ที่เปิดเผย โปร่งใสตรวจสอบได้ ส่งเสริมให้ประชาชนมีส่วนร่วมทำให้ระบอบประชาธิปไตยเข้มแข็งอย่างแท้จริงนะครับ